ประวัติและความเป็นมาของบ้านทุ่งตะอิน และวัดทุ่งตะอิน ตามคำบอกเล่าของพระครูประดิษฐ์ศาสนการหลวงปู่จำนงชยวังโส เจ้าคณะตำบลพลวงเจ้าอาวาสวัดทุ่งตะอิน และคนในพื้นที่รุ่นคุณปู่คุณย่าเล่าขานความเป็นมาของบ้านทุ่งตะอินและวัดทุ่งตะอินว่า แต่เก่าก่อนไม่ใช่หมู่บ้านที่อยู่ติดถนนเหมือนปัจจุบัน แต่เป็นผืนป่าขนาดใหญ่ และติดใกล้แม่น้ำจันทบุรี สมัยก่อนมีชนกลุ่มหนึ่งมีชาติพันธุ์เป็นชนเผ่าชอง ได้มาก่อตั้งรกรากฐานทำมาหากิน โดยแผ้วถางป่าดงดิบซึ่งเป็นที่อยู่ที่อาศัยของสัตว์ป่าเป็นจำนวนมาก จนแผ่ขยายกว้างออกไป และได้ก่อสร้างบ้านเรือนขึ้นเป็นที่อยู่ที่อาศัย ประกอบกับมีพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำจันทบุรีในการดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพทำเกษตรกรรมคือการทำนา แม้แต่การคมนาคมเดินทางลงไปตลาดเพื่อจับจ่ายรับซื้อและขายสินค้าหรือไปทำธุระในตัวเมืองจันทบุรี ก็อาศัยการเดินทางด้วยเรือจากแม่น้ำสายจันทบุรีนี้เป็นหลัก เริ่มก่อตั้งสร้างวัด เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า นายยานงามพงศ์ผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้นพร้อมชาวบ้านได้ไปกราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์จากวัดกระทิงมาอยู่จำพรรษาจำนวนห้ารูป หนึ่งในห้ารูปนั้นมีพระครูประดิษฐ์ศาสนการหรือหลวงปู่จำนงชยวังโส มาเป็นประธานสงฆ์ หลังจากออกพรรษาแล้วในปี สองพันห้าร้อยเก้า พระสงฆ์ทั้งสี่รูปได้กลับไปจำพรรษาอยู่วัดกระทิง บางรูปกลับไปลาสิกขา คงเหลืออยู่แต่เพียงพระครูประดิษฐ์ศาสนการหรือหลวงปู่จำนงชยวังโสประธานสงฆ์รูปเดียวเท่านั้น ครั้งแรกที่พระครูประดิษฐ์ศาสนการ ได้เข้ามาอยู่จำพรรษา มีศาลาสี่เหลี่ยมทรงปัญญาสามห้องของวัดทุ่งตะอิน ซึ่งมีอยู่แต่เดิมก่อนแล้ว ในช่วงประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ พระครูประดิษฐ์ศาสนการหรือหลวงปู่จำนงชยวังโส พร้อมด้วยชาวบ้านทุ่งตะอินได้ช่วยกันเลื่อยไม้สร้างต่อเติมจากศาลาหลังเก่า โดยสร้างและต่อเติมในรูปแบบทรงปัญญาและมุงกระเบื้องตามแบบเดิมศาลาหลังเก่า ซึ่งศาลาการเปรียญนี้สามารถบรรจุพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมทำบุญเนื่องในวันสำคัญต่างๆได้ประมาณสามร้อยคน มีห้องนอนพระสงฆ์ห้าห้อง อยู่ภายในศาลาการเปรียญนั้นเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้อยู่จำพรรษา สร้างโรงเรียน สมัยก่อนเดิมทีโรงเรียนบ้านทุ่งตะอินก่อตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่เก้าบ้านพังคะแลง ซึ่งอยู่ระหว่างรอยต่อของหมู่บ้านพังคะแลงและบ้านทุ่งตะอิน ซึ่งมีครูนิดและครูเนืองเป็นครูใหญ่ตามระดับกันในยุคสมัยนั้น จากคำบอกเล่าของหลวงปู่ว่า ชาวบ้านต้องการอยากจะให้โรงเรียนมาอยู่ใกล้วัด แต่ขาดพื้นที่ที่จะก่อตั้งโรงเรียน เลยไปติดต่อทาบทามจากนายเจริญนางหลีสุขโข ขอแลกเปลี่ยนพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ติดกับวัด เพื่อสร้างโรงเรียน เมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้ทำการรื้อและขนย้ายอุปกรณ์โรงเรียน พร้อมเด็กนักเรียนมาอยู่ใกล้วัดในเขตพื้นที่ที่ติดกับวัดทุ่งตะอิน ทางด้านทิศใต้ ซึ่งติดกับคลองทะลุ และในเวลาหลายปีต่อๆมา ได้ก่อสร้างอาคารโรงเรียนหลังใหม่ขึ้นอีกจำนวนหนึ่งหลัง ซึ่งเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ด้วยกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลง ความเจริญก้าวหน้า และการพัฒนาของหมู่บ้าน การศึกษาในตัวเมืองที่ทันสมัย นักเรียนน้อยลง โรงเรียนบ้านทุ่งตะอินก็ได้ถูกยุบลงดังกล่าว หลังจากที่โรงเรียนถูกยุบจึงได้รื้ออาคารโรงเรียนไม้หลังเก่าออก และได้ยกเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่สามแทน ขณะเดียวกัน ความเจริญก้าวหน้าในพืชผลทางการเกษตร ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปโดยลำดับ เช่นเดียวกันกับการทำนาในยุคนั้น ก็กลับกลายมาเป็นการพัฒนาปลูกพืชผลไม้ยืนต้นเป็นหลักในยุคสมัยนี้ เช่น ส้มเขียวหวาน มังคุด เงาะสีชมพู เงาะโรงเรียน และทุเรียน ด้วยพลังของชาวบ้านในชุมชนบ้านทุ่งตะอิน บ้านพังคะแลง บ้านดินแดง และบ้านอื่นๆใกล้เคียง พระครูประดิษฐ์ศาสนการ หรือหลวงปู่จำนงชยวังโส และชาวบ้านช่วยกันสร้างและทำนุบำรุงวัดทุ่งตะอินตลอดเรื่อยมา และได้รับอนุญาตให้สร้างวัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และได้จดขึ้นทะเบียนแต่งตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และในปีเดียวกัน พระครูประดิษฐ์ศาสนการ หรือหลวงปู่จำนงชยวังโส ได้รับการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งตะอิน เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน และด้วยพลังศรัทธาความสามัคคีของชาวบ้านในชุมชน ความสามารถด้านการพัฒนาของพระครูประดิษฐ์ศาสนการ ทำให้วัดทุ่งตะอินมีความเปลี่ยนแปลงและเจริญรุ่งเรืองในด้านศาสนวัตถุและศาสนธรรมมาโดยลำดับ และด้วยพลังศรัทธาความสามัคคีของชาวบ้านในชุมชน และความสามารถด้านการพัฒนาของพระครูประดิษฐ์ศาสนการ จึงทำให้วัดทุ่งตะอินเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และได้รับเกียรติให้เป็นวัดตัวแทนในเขตอำเภอเขาคิชฌกูฏ จัดกิจกรรมงานสำคัญต่างๆเรื่อยมา และด้วยความสามารถและด้านการพัฒนาของพระครูประดิษฐ์ศาสนการ จึงทำให้องค์กรและหน่วยงานต่างๆได้ให้การสนับสนุนและร่วมโครงการต่างๆเช่นหมู่บ้านโรงเรียนและหน่วยราชการโดยร่วมทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา งานประเพณีงานรัฐพิธีงานวันพ่อและวันแม่แห่งชาติตลอดถึงกิจกรรมต่างๆ และด้วยความสามารถและชอบใฝ่หาความรู้ชอบด้านการพัฒนาของพระครูประดิษฐ์ศาสนการจึงได้ไปศึกษาและดูงานต่างๆในโครงการพระราชดำริและนำกลับมาประยุกต์ใช้ให้กลมกลืนกับสภาพท้องถิ่น จึงได้ดำริทำโครงการศาสตร์พระราชาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อสืบทอดปณิธานและน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้เป็นฐานการศึกษาทดลองเรียนรู้และพร้อมนำประสบการณ์มาเผยแผ่ในชุมชน และจวบจนมาถึงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบได้มีหน่วยงานเช่นสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงและมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติได้น้อมนำพระราชดำรัสและโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านำมาปฏิบัติถ่ายทอดสืบสานและต่อยอด สมดังกับที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ มีพระปฐมบรมราชโองการที่ว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป และนี่คือที่มาของชื่อโครงการ ฐานเรียนรู้ศาสตร์พระราชาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่โคกหนองนาโมเดล